เมื่อมุมินผู้ศรัทธาเริ่มสงสัยและคิดลบเกี่ยวกับอัลลอฮ์ เคยไหมที่บางครั้งมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวของคุณว่า ถ้าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์แล้วใครเป็นผู้สร้างอัลลอฮ์ หรือบางครั้งก็นึกว่าอัลลอฮ์มีรูปร่างลักษณะเป็นเช่นไร หรือยิ่งไปกว่านั้นบางครั้งคุณคิดในแง่ลบคิดร้ายเกี่ยวกับอัลลอฮ์ คุณรู้หรือไม่ว่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายคนก็เคยมีความคิดที่ไม่ต่างจากคุณ เหล่าซอฮาบะห์ไปหาท่านนบีเพื่อไขข้อสงสัยว่าทำไมถึงมีความคิดแย่ๆเช่นนี้ พวกเขากล่าวว่าโอ้นบีของอัลลอฮ์ข้ามีความคิดลบเกี่ยวกับอัลลอฮ์เป็นความคิดที่เลวร้ายและไม่ให้เกียรติแก่พระองค์แม้แต่น้อย ข้าไม่กล้าแม้แต่จะย้อนกลับไปคิดหรือพูดออกมาข้ายอมตายดีกว่าจะต้องเล่าให้ท่านฟังว่าความคิดชั่วๆในหัวข้าคืออะไรบ้าง ท่านนบีถามกลับไปว่าพวกท่านรู้สึกว่าความคิดเหล่านี้เป็นสิ่งชั่วร้ายใช่ไหม และเป็นความคิดที่มนุษย์คนหนึ่งไม่ควรแม้แต่จะคิดถึงอัลลอฮ์ในทำนองนั้นใช่ไหม พวกเขาตอบว่าใช่ที่สุด ท่านนบีกล่าวต่อไปว่านี่คือสัญญาณแห่งอีมาน บางคนอาจสงสัยว่ามันเป็นไปได้อย่างไร หากคุณรู้สึกว่าความคิดด้านลบเกี่ยวกับอัลลอฮ์เกิดขึ้นในหัวของคุณและคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดและคุณไม่พอใจกับความคิดนั้นนั่นเป็นข้อบ่งชี้ว่าคุณคือผู้ศรัทธาที่แท้จริง ซึ่งความคิดด้านลบเหล่านี้ไม่ได้มาจากคุณแต่ทว่ามันมาจากชัยฏอน ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษหนึ่งความว่า มวลการสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ซึ่งกำหนดให้อิทธิพลของการยุแหย่ของชัยฏอนนั้นเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบกระซาบ อัลฮัมดุลิลละห์ที่พระองค์ไม่ให้มันมีอิทธิพลกับมนุษย์มากไปกว่านี้ จากหะดีษนี้เป็นอีกเหตุผลที่สนับสนุนว่าบางครั้งที่คุณเผลอมีความคิดลบเกี่ยวกับอัลลอฮ์นั้นไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเลวหรือหลุดออกจากศาสนาแต่ความคิดนี้มาจากชัยฏอนไม่ใช่คุณ และจงมั่นใจว่าคุณจะไม่ถูกลงโทษจากพระองค์ อย่างไรก็ดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้ทำ3อย่างนี้เมื่อคุณโดนกระซิบกระซาบความคิดร้ายเกี่ยวกับอัลลอฮ์จากชัยฏอน 1. เมื่อคุณรู้ตัวว่ามีความคิดด้านลบเหล่านี้โผล่ขึ้นมาในหัวให้กล่าวขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ 2. หยุดคิดต่ออย่าไปใส่ใจกับความคิดชั่วเหล่านี้ยิ่งคุณคิดต่อไปก็ยิ่งหมกมุ่นอย่าทำให้ชัยฏอนถือโอกาสนี้มาสั่นคลอนความศรัทธา แน่นอนว่าชัยฏอนพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นมุนาฟิก เพราะมันทำให้คุณคิดว่าในขณะที่คุณทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์มากมายแต่คุณยังสามารถคิดชั่วต่อพระองค์ได้อีกมันจะยุยงไปเรื่อยๆหากคุณไม่หยุดคิดและมันจะยุยงจนกระทั่งผู้ศรัทธาบางคนหยุดการทำอิบาดะห์บางอย่างไปเลย ทางที่ดีที่สุดคือหยุดคิดและไม่ไปใส่ใจกับความคิดชั่วนี้ 3. คุณควรกล่าวว่า อามันตุบิลลาฮิวะเราะซูลิฮ์ ซึ่งแปลว่า ฉันศรัทธาในอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ ท่านนบีกล่าวว่าวิธีแก้ทั้ง3ประการข้างต้นจะช่วยให้คุณมีความคิดลบเช่นนี้น้อยลงเรื่อยๆและปกป้องคุณจากกลลวงของชัยฏอน